ถ้าอยากมีอาชีพ ถ้าอยากมีเงินทอง ถ้าอยากรวยนะพี่น้อง ต้องดูเป็นเอก Channel
เดี๋ยววันนี้ผมพาผู้ชมไปดู ร้านร้านหนึ่งนะที่อยู่ขายตลาดของพี่ญาคนรุมนะผู้ชมร้านเนี้ย คือเป็นร้านมาใหม่ล่าสุดเนื่องจากว่าร้านเนี้ยก็คือเหมือนกับว่า เขาขายเขามาเสนอพี่ญาหลายครั้งแล้วนะครับแต่พี่ญาก็ไม่ได้ ยังไม่ได้ให้โอกาสเขามาขายนะแต่มีวันหนึ่งนะครับ อยู่ๆพี่ญาก็ได้ให้เขามาขายซึ่งมันเป็น ประเด็นที่ว่า สามารถไปช่วยชีวิตครอบครัวเขาได้เลยเขาแบบ ดีใจมากๆซึ้งใจมากๆแล้วก็เขาเรียกว่าอะไรอะ ถึงกับว่าเฮลั่นกันลั่นบ้านเลยเมื่อได้เข้ามาขายโรงงานพี่ญาคนรุมเดี๋ยวเราจะเข้าไปพูดคุยแล้วก็ไปดูว่าเกิดอะไรขึ้นนะครับกับชีวิตของเขาที่กำลังเจอตอนนี้ตามเราชมกัน นี่ครับเป็นร้านที่ผมบอกผู้ชมไว้นะครับว่าคือเป็นร้านขนมถ้วยนะครับขนมถ้วยนะเดี๋ยวไปสวัสดีไหมครับพ่อค้าแม่ค้าสวัสดีครับสวัสดีครับขออนุญาตติดไมค์หน่อยครับวันนี้มีอะไรกันบ้างกับรสชาติต่างๆของขนมถ้วยใช่ไหม
ใช่ครับผม
มีรสอะไรบ้างที่ร้านนี้
มีใบเตยค่ะ
อันนี้คือ
กำลังจะขึ้น
เขากำลังจะขึ้นพอดี คือแล้วออกไม่ทันกันเลยนะครับ
ใช่
ค่ะไม่ทันเลย
มาขายได้กี่วันแล้วครับตรงนี้
วันนี้วันที่สี่
เออวันที่สี่ครับผม
สี่แล้วเป็นไงยอดขายไปบ้าง4 วัน
โอ้
วันนี้ถล่มทลายมากค่ะ
ตัวครับเคยเกิดมาเคยขายได้ขนาดนี้ไหม
ไม่เคย
ไม่ <laughs> ไม่เคยเลยครับ
ยังไม่เคยเลย นี่คุณแม่ดูนะร้อนๆเลยนี่เดี๋ยวขึ้นมาหอมไหมเดี๋ยวดูนะครับ เรามาดูพร้อมกันนะครับว่าหลังจากเปิดเตาแล้วหอมแค่ไหน ไกลยัง
มันจะโดนกล้องพี่เขาดิ
ไม่เป็นไรครับเปิดไปเลยครับเปิดไปเลย นี่ครับโอ
มันยัง้ไม่แตกมันอ่ะ
อันนี้คือยังไม่แตกยังไม่ได้
ใช่ยังไม่แตกมันครับ
ต้องรออีกแป๊บหนึ่ง
อีก
นิดนึงนะครับ
สองนาที
อีก2 นาทีนะท่านผู้ชม อันนี้คือเราทำมาจากบ้านแล้วเราทำที่นี่
ใช่ทำมาจากบ้านก่อนไม่ทันเลยครับผมกำลังจะมาขึ้น
อ๋อคือทำนี้ต้องทำมาจากบ้านก่อน
ใช่ไม่งั้นไม่ทันครับ
แล้วร้านนี้คือแล้วใบเตย
ใบเตยตอนนี้ทำใบเตยครับ
นี่คือว่าแค่มีไส้ใบเตยอย่างเดียว
ปกติ ใช่ครับมันทำอย่างอื่นไม่ทันเลยครับพี่
หมายถึงว่าตอนนี้เราก็มีหน้าเดียว
มีหน้าเดียวครับผมใบเตย
คือหน้าใบเตยหน้าโบราณ
โบราณใช่ครับโบราณใบเตย
อ๋อ ข้างบนก็เป็นตัวกะทิ
ใช่ครับข้างบน
ที่ว่ามันหอมๆแตกมันแบบโบราณเลย
ใช่ครับผม
แล้วตอนนี้เราขายราคาเท่าไหร่ครับ
20 บาทครับ
20 บาทมีทั้งหมดเท่าไหร่
6 ถ้วยครับผม
6 ตัว20 บาท
ใช่ครับ
แล้วจริงๆแล้วเมื่อก่อนนี้ก่อนที่เรามาที่นี่เราขายที่ไหนครับ
ขายอยู่ที่ตลาดไทยสมบูรณ์3ครับ
ไทยสมบูรณ์3มันอยู่ไหน
อยู่คลองสามครับผม
อ๋อคือเลยนี่ไปหน่อย
ใช่ครับอยู่ลอดใต้สะพานไปตรงไปอยู่ขวามือเลยไว้เกิดไปหน่อยนึงครับ
อ๋อก็มีทุกวันไหมตรงนั้น
ขวามือ มีทุกวันครับผมมีทุกวันเหมือนกัน
อ๋อทุกวันแล้วตอนนี้เราแยกกันไหมหรือว่ายังไง
ปิดร้านนู้นเลยก่อน <laughs> ใช่ครับเพื่อมา
ตรงนู้นปิดก่อนมาตรงนี้ก่อนเนาะ เพราะตรงนู้นมันเงียบด้วยไง
มันถามว่าเงียบไหมมันก็ ถ้าพูดความจริงมันก็เงียบครับจะได้แค่เสาร์อาทิตย์
ก็เงียบหน่อย เงียบ อ๋อ
จะได้แค่เสาร์อาทิตย์ เพราะว่าปกติผมจะมีหลายหน้าครับจะมีพวก ชาเขียว
ครับ
ชาไทย แล้วจะเป็น charcoal
อันนี้คือที่เราทำอยู่ประจำ
ใช่ครับผม charcoal อันนี้อัญชันครับผม
อ๋อแต่พอมาร้านพี่ญาที่ทำอะไรไม่ทันเลย
ไม่ทันเลยครับทำอะไรไม่ทันเลย เลยต้องตัดอะไรที่มันใส่หน้าท็อปปิ้งออกไปก่อนครับไม่งั้น
อ๋อครับคือเอาหน้าหลักก่อน
ใช่ใช่ไม่งั้นมันไม่ทันเลยครับผม
อ๋อใครที่มาร้านพี่ญาคนรุมนะครับก็สามารถที่จะลองมาชิมกันดูได้นะว่าอร่อยสมคำล่ำลือไหมเดี๋ยววันนี้ผมเอก Channel ก็จะลองชิมร้อนๆกันเลยนะครับนี่เดี๋ยวเราชิมแล้วร้อนเลยนี่ขนาดเร่งไฟนี่ต้องเพิ่มอีกเตาแล้วนะนี่เดี๋ยวพรุ่งนี้วันเสาร์อาทิตย์จะหนักกว่านี้เยอะเลยเคยเจอเสาร์อาทิตย์ยัง
ยังเลยครับผม
อ้าวเตรียมตัวให้ดีนะพรุ่งนี้นะเสาร์อาทิตย์ผมว่าควรมีอีกหนึ่งเตา นะครับบอกเลยว่าพรุ่งนี้เสาร์อาทิตย์ควรมีอีกหนึ่งเตา
หนึ่งเตาเลย
อันนี้วันธรรมดาพ่อค้าบอกว่าโอ้โหไม่ทันเลยครับแต่ดูเสาร์อาทิตย์นะว่าคนแน่นแค่ไหนนะครับแล้วจะรู้เลยว่า
เมื่อวาน 1,500ถ้วย
เมื่อวานไป500ถ้วย
1,500ถ้วย
โอ้
โอ้จะแทบเป็นลม
<laughs>
จะเป็นลม
จะคอยดูเสาร์อาทิตย์นะแล้วจะร้องโอ้โห มันยิ่งกว่าวันธรรมดา2เท่าเลยนะครับ
เริ่มแตกแล้วแตกแล้วแตกแล้วครับผม
อันนี้ได้แล้ว แตกแล้วคือเรามองยังไงครับรู้ว่าแตกแล้ว
เออมันจะเป็นรอยครับเนี่ยมันจะเป็นรอย
อ๋อมีริ้วๆขึ้นมาใช่ไหม
มันจะเป็นริ้วๆครับผมใช่
ลูกค้าเข้ามาสั่งได้เลยนะสุกแล้วนะครับ อ๋อ
พัดลมทำไงพัดลมพัดลม
เข้ามาสั่งได้เลยนะครับร้อนๆเลย นี่เราจะนึ่งได้ประมาณ3ซึ้ง
อ๋อพี่ผมขอยืมพัดลมเลยนะ
หอมมากเลยหูหอมกะทิผู้ชม
ตาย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 
หอมกะทิมาก ต้องรีบเป่าต้องรีบเป่าแล้วครับ
เอาไฟดับ ไฟดับ
ไม่ดับครับ
ไฟดับ
สาย ดับหมดเลยเหรอ
โอ้ยงานเข้าโอ้ยทำไมมาได้จังหวะ
คือทำไมมันต้องพัดเพราะอะไร
คือมันต้องทำให้เย็นครับเวลาแคะมันจะได้ออกมาสวยครับ
อ๋อ
จริงๆมันก็แคะได้แต่เวลามันร้อนแล้วหน้ามันจะแตกครับผม
คือพูดมาขึ้นมานี่ต้องให้มันรีบเย็นเลย
ใช่ครับผม เพราะว่าสูตรของผมจะเป็นแบบมันนิ่มครับ หน้ามันจะนิ่มมันจะ
อ๋อ
ชิมได้ครับพี่ชิมได้ก่อนเลยนะ จริงๆพี่ชิมได้เลยอ่ะหยิบช้อนพี่ชิมให้น้องหน่อยชิมให้น้องหน่อยได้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  ชิมให้น้องหน่อย
สวัสดีครับสวัสดีครับ
เนี่ยหยิบช้อน
ชิมได้ค่ะ
อ่ะหยิบไปได้นะหยิบไปพี่เขาหน่อย โอ้ยไฟดับได้ไง พี่มันร้อนนะ
อันนี้มาให้เป็นพรีเซนเตอร์เลยงั้นน่ะ ไหนๆก็ชิมแล้วให้เป็นพรีเซนเตอร์เลยแล้วกัน
มันอาจจะไม่ค่อยรู้รสเท่าไหร่มันร้อนมากพี่ต้องเป่าก่อนนะครับ
ขนมถ้วยดูจากข้างหน้าก็รู้แล้วว่าอร่อย
ว่าไงครับดูยังไง ดูจากข้างหน้าหนุ่มถ้วยดูจากแม่ค้าเอ้ยแม่หน้าคนกิน อ๋อผมคิดว่าดูหน้าคนกิน อ่ะเป็นไงครับอย่างนี้ หน้าต้องมันต้องเยิ้ม
มันร้อนอ่ะ
อืม
หวานน้อย อร่อยมันมันมาก
อ๋อ
ใช่
คือเน้นมันไว้ก่อนหนุ่มถ้วยต้องเน้นมันไว้ก่อน อ๋อนี่
โอ้ยตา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 ยไฟมายังไฟมายัง
อันนี้พัดลมดับนะครับ พ่อค้าต้องพัดกันแล้วครับ
มันร้อนนะพี่มันอาจจะแบบกินยากหน่อย
ยังไม่เข้าที่
ใช่มันยังไม่เข้าที่
สั่งได้เลยนะครับสั่งได้เลยนะครับ
ใช่มันยังไม่เซ็ตตัวครับ ได้ขอบคุณมากครับผม ไฟดับพี่โทษทีนะพัดลมเป่าไม่ได้
ลูกค้าสั่ง 5 ชุด5 กล่อง
ห้ากล่อง ป๊าดตายตายแล้วพอไหม
เมื่อกี้ 5เป็น10แล้วนะ อีก2เป็น14
เดี๋ยวหนูจ่ายตังค์เดี๋ยวหนูออกมาเอา
ได้สั่งไว้ก่อน ถ้าไปซื้อของในมีเวลาเพราะว่าข้างใน
ที่แล้วไม่ได้กิน
อ๋อ ถ้าข้างในมีเวลาครับไม่ต้องกลัว
เพราะข้างในไม่รู้พวกน้ำพริกจะรอ ข้างในมีเวลา
ข้างในมีเวลาว่าไงครับพ่อค้าใจเย็นข้างในมีเวลาครับ ถ้าเดินแบบนี้อาจจะไม่ทัน
โอ้ยตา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 ย
ครับ รอคิวนิดนึงนะ พ่อค้าแม่ค้าแบบยังไม่เคยเจอแบบขายดีอ่ะมือไม้สั่นกันหมดเลยตอนนี้ ลูกค้ามาสั่งคนละ5 กล่อง5 กล่อง อันนี้คือน้ำตัวกะทิที่จะราดเหรอครับ
ใช่ครับผม
เราก็เตรียมมาจากบ้านแล้ว
ใช่ครับไม่งั้นไม่ทัน ตลาดไทยสมบูรณ์ครับใช่ใช่พี่โอ้ พี่ขอบคุณมากครับขอบคุณมากที่จำกันได้ครับผม ลูกค้าจากตลาดไทยสมบูรณ์ครับผม
อ๋อลูกค้าจะไปวนเยอะ นี่ก็ราดกันเลยครับ
พี่ขอบคุณนะที่จำกันได้ครับผม โอ้โอ้
ครับต่อไปชั้นที่3นะ ตัวนี้คือแป้งกับกะทิหรือว่ากะทิล้วนๆครับ
กะทิล้วนๆครับผม
อันนี้คือกะทิล้วนเลยที่กำลังคนอยู่เนี่ย
อ๋ออันนี้ครับอ๋อแป้งกับกะทิผสมกันครับผมใช่ใช่ครับ
ครับ อ๋อแป้งกับกะทิผสมกัน เพื่อมาแต่งหน้า
ชื่อว่าให้มันมีความฟูครับผม
อ๋อ เนี่ย
ฮะ
เมื่อกี้เราสั่งไว้คนละ5 กล่อง5 กล่องนะ
เดี๋ยวเสาร์อาทิตย์นี้อาจจะมีเซอร์ไพรส์ครับ ขนมถ้วยข้าวเหนียวทุเรียนกับข้าวเหนียวมะม่วงครับผม
โอ้ยธรรมดายังทำไม่ทันเลยเอาข้าวเหนียวมะม่วงข้าวเหนียวทุเรียนเลยเหรอ
ถ้าทำทันนะครับพี่
อ่า ใช้เวลานึ่งประมาณกี่นาทีครับ
10 นาทีครับผม
10 นาที ต่อซึ้งไงนะ
ครับผม ตายตาย น้ำที่กล่อง5 กล่องได้หรือยัง โอ้ยไฟยังไม่มา พอพ่วงไฟกันเยอะใช่ไหมตายตายตาย ครับกำลังขึ้นครับผมเดี๋ยวแป๊บนึงนะ ใช่ครับผม โอ้ เย็นยังเนาะ
เพราะว่าพัดลมดับพอดีด้วยนะนี่
โอ้โหจังหวะพัดลมดับเลยพอดีขึ้นขนมขึ้นพอดี
คือไฟดับพอดีช่วงนี้นะครับ
ดับหมดเลย ลองไปแคะไหม ลองไปแคะ โอ้ยมือสั่น
คือถ้ามันร้อนเกินไปมันก็สามารถ มันจะแบบไม่สามารถที่เป็นตัวได้
ใช่ใช่
อ๋อให้เย็นนิดนึง คือมันถ้าเรามันเกิดอาการร้อนจัดอะทำให้ตัวหน้าแคะพอแคะปุ๊บก็จะมีความเละครับ ก็เลยต้องรอให้ ตัวขนมถ้วยเซ็ตตัวนิดนึงนะครับ ให้ความเย็นนิดนึงนะผู้ชม พอนี้ร้านนี้ก็บอกว่านึ่งกันไม่ทันเลยตั้งแต่มาขายร้านพี่ญาเป็นเวลา4 วันแล้วนะครับ ซึ่งยังไม่ถึงวันเสาร์อาทิตย์นะ ซึ่งพรุ่งนี้ของจริงนะครับ แล้วพรุ่งนี้ผมจะมาอัปเดตให้ผู้ชมชมอีกทีว่า ของจริงวันเสาร์อาทิตย์ร้านนี้จะเป็นยังไงนะเรามาติดตามรับชมใน คลิปต่อไปนะครับ วันนี้เป็นไงครับขอบคุณทุกการติดตามทุกการรับชมนะครับอย่าลืมกดไลค์กดแชร์ไปใน channel นะครับกดไลค์กดแชร์ใจให้พ่อค้าร้านขนมถ้วยด้วย อันนี้ชื่อว่าอะไรครับนายอ้น
นายอ้นขนมถ้วยตะไลไทยประยุกต์ครับ
ขนมนายอ้นขนมถ้วยตะไล
ไทยประยุกต์
ไทยประยุกต์นะครับ อยู่ร้านพี่ญาคนรุม
ใช่ครับผม
ขายทุกวันไหม
ทุกวันครับผม
ทุกวันนะครับ ใครที่จะมาร้านพี่โกดังพี่ญาคนรุมก็มาอุดหนุนกันได้นะครับกับขนมถ้วย ตะไลไทยประยุกต์นะครับนี่